My eyes to see.
เอาอ่านข้อต่อไปสิ
ข้อแรกก็คือ We use our lung to breathe. We use และก็ข้อสองก็คือ We use our brain to think. ข้อสามเมื่อกี้นี้เพิ่งตอบไปถ้าเกิดคนอื่นลืม ก็แย่แล้วนะ ก็คือ I use my อะไร to see ตอบมา ตอบ ตอบ ถ้าเกิดใครไม่ตอบ ต้องแย่แล้วนะ เพราะว่าเราเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นี้ค่ะโอเค เดี๋ยวเราเฉลยให้ ก็คือ eyes E Y E S โอเค ข้อที่สี่ I use my อะไร เธอรู้ไหมว่าอะไร to ได้ยิน Hear หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หมดเวลา เดี๋ยวเราบอกเฉลยแล้ว ก็คือ ears ข้อห้า I use my blah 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 to smell มีให้ 10 วินาที ให้ think. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10 หมดเวลา คำตอบก็คือ my nose, nose. Alright, now do you know it?